ยังอยู่เรื่องของ PM 2.5 นะคะ เป็นการจัดการแล้วก็การป้องกันให้กับเด็กๆ น้องๆ ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ ที่จังหวัดน่านค่ะมีการจัดกิจกรรมมอบรางวัลโรงเรียนต้นแบบห้องเรียนสู้ฝุ่น เพื่อการตระหนักถึงปัญหาด้านสุขภาพในพื้นที่เสี่ยงต่อปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กสู่นโยบายสาธารณะ ที่โรงแรม The Empress น่าน ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองน่าน นายแพทย์พงเทพ วงศ์วัชระไพบูลย์ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส เปิดเวทีการเสวนาในหัวข้อเตรียมเด็กน่านสู้ภัยฝุ่น จากห้องเรียนสู่ข้อเสนอเพื่อรับมือฝุ่น PM 2.5 พร้อมมอบรางวัลโรงเรียนต้นแบบห้องเรียนสู้ฝุ่นจังหวัดน่าน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิออนสิริมงคลเลิศสกุล คณะกรรมการดำเนินงานโครงการและที่ปรึกษาโครงการห้องเรียนสู้ฝุ่น หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหารสถานศึกษา องค์กรภาคประชาสังคม คณะครูจากจังหวัดน่าน นครสวรรค์และหนองคาย รวมถึงภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรม
ภายในงานมีการเสวนาในหัวข้อเตรียมเด็กน่านสู้ภัยฝุ่น จากห้องเรียนสู่ข้อเสนอเพื่อปรับรับมือฝุ่น PM 2.5 และการแลกเปลี่ยนความรู้ห้องเรียนสู้ฝุ่นในแต่ละจังหวัด และมีการมอบรางวัลโรงเรียนต้นแบบห้องเรียนสู้ฝุ่นดีเด่นของจังหวัดน่านและจังหวัดหนองคายอีกด้วยครับ